ท่านอาจารย์กล่าวว่าความหมายของชื่อสำนักนั้น คือผู้เป็นมิตรแก่คนทั่วไปนี้เคยเป็นนามของฤาษีผู้มีฤทธิ์มากท่านหนึ่งในอดีต เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ธนูท่านเคยเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นพัชรวันหนึ่งเสด็จออกล่าสัตว์แล้ว ได้หลงเข้าไปทางอาสมของมหาฤาษีผู้มีนามว่าวราธาได้เห็นแม่วัววิเศษตัวหนึ่ง ซึ่งสามารถให้พรตามที่ต้องการได้พระองค์จึงออกพระโอษฐ์ขอ โดยจะใช้พระราชทรัพย์ในการแลกเปลี่ยนแต่มหาฤาษีปฏิเสธ จึงตกลงใช้พระฤทัยช่วงชิงมา โดยพลการการประลองฤทธิ์และกำลังจึงเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองผลคือมหาฤาษีเป็นฝ่ายชนะทำให้พระเจ้า สวามิตรทรงกระวนกระวายใจและทรงทึ่งในอิทธิฤทธิ์ของอีกฝ่ายเป็นอันมาก จึงได้ทรงตัดสินพระราชหายสละราชสมบัติเพื่อออกบำเพ็ญตบะจากนั้น ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่พระองค์ก็ได้เลื่อนสมัญญาฐานะจากราชฤาษีเป็นฤาษีเป็นมหาฤาษีเป็นพรหมฤาษีในท้ายที่สุด และอาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระบรมศาสดาโดยหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติได้5 วัน ได้มีการเชิญพราหมณ์ผู้มีความรู้เป็นที่ยอมรับมา 108 คนไปบริโภคอาหาร เพื่อทำพิธีถวายพระนามว่าสิทธัตถะ ซึ่งมีความหมายว่ามีพระประสงค์อันสำเร็จมีพราหมณ์ผู้ใหญ่7 คนได้ทำนายจาก พระลักษณะว่าเมื่อเติบใหญ่ พระองค์จะทรงเป็นเจ้าจักรพรรดิแต่ถ้าตัดสินใจออกผนวด จะสำเร็จ เป็นศาสดาเอกของโลก แต่มีพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งกล่าวยืนยันว่าพระองค์จะทรงมีความปรารถนาเดนิยวคือ จะเป็นพระศาสดาเอกของโลกนี้เท่านั้น พราหมณ์หนุ่มผู้นี้คือโกณฑัญญพราหมณ์ผู้ที่ต่อมาได้เป็นสาวกองค์แรกที่ได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อได้ฟังพระปฐมเทศนา ในเวลาต่อมาโดยก่อนหน้านี้ตั้งแต่พระนางเจ้ามายาทรงพระครรภ์ก็ได้ทรงเชิญพราหมณ์ผู้ใหญ่ มา 64 คน เพื่อให้ทำนายพระสุบินของพระนางแล้วว่าจะได้พระโอรสผู้พึงเป็นพระมหาจักรพรรดิ หรือพระศาสดาเอกของ โลกแม้คำล้ำลืออันเป็นตำนานสืบมาที่เกี่ยวกับพระอภินิหาร และพระลักษณะที่น่าอัศจรรย์น่าเลื่อมใสศรัทธาจงยกไว้ส่วนหนึ่ง เพราะถึงแม้ว่าถ้าพระบรมศาสดาจะประสูติเช่นบุคคลธรรมดาไม่ปรากฏอภินิหารใดๆเลยก็ตามแม้พระรูปพระโฉมของพระองค์จะไม่งดงามดั่งคำสดุดีเราทั้งหลายก็ไม่ควรเสื่อมศรัทธาเลื่อมใส หรือถือเป็นข้อบกพร่อง แต่อย่างใดเพราะเราไม่ได้นับถือพระบรมศาสดาจากที่พระองค์ทรงมีอภินิหารฤทธิเดชอันน่ามหัศจรรย์ หรือนับถือในความงดงามแห่งพระรูปกาย ซึ่งถ้านับถือเพราะเหตุเหล่านี้ ถ้ามีใครทำอะไรได้แปลกๆ หรือมีรูปโฉมงดงาม เราก็คงจะต้องเคารพนับถือไปด้วยกันหมดทุกคนแต่พวกเรานับถือพระบรมศาสดาเพราะพระคุณธรรมอันยอดเยี่ยมคือพระบริสุทธิคุณพระกรุณาคุณและพระปัญญาคุณตลอดจนพระพุทธโอวาทสั่งสอนอย่างมีเหตุผลไม่มีผู้ใดเปรียบต่างหากเป็นการนับถือตรงแก่นแท้ไม่ใช่ที่เปลือกภายนอกเมื่อเราพิจารณาคำสั่งสอนของพระองค์เราก็จะเห็นจริงด้วยใจของเราเองว่าทรงสั่งสอนให้เราใช้สติปัญญาของเราพระองค์ทรงสอนให้เราทุกคนเชื่อถือหรือพิจารณาทุกสิ่ง โดยปราศจากความงมงายกลับมาที่พรหมฤาษีสวามิตรได้ตั้งสำนักขึ้นมาแล้ว ก็มีการสืบสกุลนี้ต่อมาเมื่อ พระองค์ทรงเติบโตขึ้นพระราชบิดาจึงส่งพระองค์มาศึกษาเรียนวิชาที่สำนักแห่งนี้ ด้วยพระองค์ได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถทั้งในด้านความจำและความคิดรวมทั้งพระปฏิภาณไหวพริบอันโดดเด่นเหนือผู้อื่นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะทรงศึกษาวิทยาแขนงใดก็ทรงเข้าใจแตกฉานได้ทั้งสิ้น ทำให้ท่านอาจารย์ใหญ่ ในยุคนั้นแน่ใจว่าพระองค์จะทรงขึ้นเป็นพระมหาจักรพรรดิได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าวันนั้นมาถึงสำนักนี้ก็จะได้รับการยกย่องไปด้วยเช่นกันท่านอาจารย์ท่านนี้ก็เฝ้าตั้งตารอข่าวการขึ้นเป็นพระมหาจักรพรรดิของพระองค์จนเมื่อพระองค์มี พระชนมายุ 16 พรรษาก็ได้ข่าวว่าพระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพาท่านอาจารย์ก็เฝ้ารอข่าวจนอีก 13 ปีต่อมาท่าน ก็ได้มีความรู้สึกผิดหวังเพราะแทนที่ท่านจะได้รับข่าวการญาตทัพออกปราบหัวเมืองใหญ่ทั้งหลายไว้ใต้พระราชอำนาจท่านกลับได้ยินข่าวว่าพระองค์ทรงออกผนวดการที่ท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านนี้ผิดหวังเศร้าใจก็เพราะท่านนั้นตั้งใจสั่งสอนวิชารบอย่างเต็มที่ โดยหวังว่าเมื่อพระองค์ทรงขึ้นเป็นพรหมหาจักรได้สำเร็จชื่อเสียงของสำนักก็จะเป็นที่ขจรกระจายออกไปไกลอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้พระองค์ทรงทิ้งวิชารบทั้งหมดทรงเสด็จ ออกผนวดอย่างไม่มีเยื่อใยในราชสมบัติทั้งปวง หลังจากนั้นอีก6 ปีก็มีข่าวใหญ่ แพร่กระจาดไปทั่วทุกแว่นแคว้นว่าตอนนี้พระสิทธัตถะรงค์ได้ตรัสสู้แล้วพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธะซึ่งเป็นแคว้นใหญ่ และมีอำนาจแคว้นหนึ่งได้ขอมอบพระองค์เป็นศิษย์ทรงสดับพระพุทธโอวาทและปฏิบัติตามได้อย่างมุ่งมั่นทำให้เป็นแรงกระตุ้นต่อชาวกรุงราชคฤห์ซึ่งถือกันว่าเป็นแหล่งรวมที่พำนักที่สำคัญของนักปราชญ์ทางด้านศาสนา ซึ่งส่วนใหญ่ได้ยอมรับพระพุทธศาสนาให้เป็นทางส่องสว่างในการดำเนินชีวิตกันแล้ว มีนักบวชชั้นผู้ใหญ่ ในศาสนาอื่นๆจำนวนนับ พันได้ละทิ้งลัทธิศาสนาเดิมของตนมาเป็นพุทธสาวกฟังดูแล้วเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้น เพราะพระองค์ไม่ใช่พระมหาจักรพรรดิทางโลกแต่เป็นทางธรรมแม้กระทั่งงอพระราชาแห่งกรุงกบิลพัสแม้จะผิดหวังที่พระราชโอรสจะทรงออกผนวดและเลือกที่จะไม่เป็นพระมหาจักรพรรดิทางโลกแต่ก็ทรงยินดีที่พระโอรสเป็นพระศาสดาเอกผู้เผยแพร่อมฤตธรรมและสันติสุขแก่ชาวโลกถึงขั้นส่งทูตไปเชิญให้เสด็จมาโปรดคณะแล้วคณะเล่าแต่เมื่อไปถึงก็พากันออกบวชตามเสด็จกันจนหมดต่อมาชาวกรุงกบิลพัสก็โชคดีที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จมาโปรด พร้อมด้วยเหล่าพระสาวกจำนวนมาก ทำให้ต่อมาพระประยูรญาติทั้งหลายเกิดซาบซึ้งในพระธรรมเทศนา และน้อมรับพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งราชกุมารหนุ่มทั้งหลายพากันขอบรรพชาอุปสมบทตามรอยพระยุคลบาทอยู่ทั่วไป ท่านอาจารย์ท่านนั้น ในขณะนั้น ก็อยากจะไปเข้าเฝ้านมัสการลูกศิษย์ผู้นี้แต่ต่อด้วยอายุที่เข้าขั้นชรา และระยะทางระหว่างสำนักกับกรุงกบิลพัสที่ห่างไกลกันมาก ท่านจึงไม่สามารถไปชมพระบารมีด้วยตาหรือสดับธรรมกถาอันเล่าลือกันว่าประกอบด้วยเหตุผล และน่าเลื่อมใส ด้วยตัวเองได้ท่านจึงส่งบุตรที่เป็นศิษย์คนสำคัญไปยังกรุงกบิลพัสเพื่อหาโอกาสสดับพระธรรมเทศนาเพื่อนำมา ถ่ายทอดให้ท่านอาจารย์ในภายหลังอีกทีบุตรของท่านได้เดินทางไปสดับพระพุทธโอวาทร่วมกันกับคนอื่นทั้งหลายที่สนใจในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์หลายครั้งแล้ว ก็รีบเดินทางกลับมายังสำนักเพื่อนำพระธรรมคำสอนมาถ่ายทอด ให้อาจารย์ท่านนั้นได้ฟังหลังจากที่ได้ฟังแล้วว่าท่านก็ได้ร้องไห้ออกมาทั้งด้วยความปลาบปลื้มปิติและก็เสียดาย ที่ไม่ได้มีโอกาสไปฟังด้วยตนเองซึ่งข้อความที่ท่านอาจารย์รู้สึก ประทับใจมากนั้น คือพระธรรมเทศนาที่ว่าคุณความดีไม่ว่าจะประดับไว้ที่จิตใจของใครหรือไม่ว่าจะนำไปผสมกลมกลืนกับวิชาความรู้สาขาใดย่อมทำจิตใจ และความรู้สาขานั้นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ดังที่ว่าความรู้ที่ขาดธรรมะหรือคุณความดีมาคอยควบคุมย่อมอาจเป็นอันตรายได้คนที่ดีพร้อมคือคนที่มีความรู้ดีมีความประพฤติดีไม่ได้เป็นคนเลวที่ชาติสกุลแล้ว ก็ไม่ได้เป็นคนดีที่ชาติสกุล การจะเป็นคนดีหรือเลวนั้น ต้องดูที่การกระทำถ้าบุคคลนั้น ตั้งอยู่ในธรรมะหรือยึดมั่นในความดีก็ไม่จำเป็นต้องไปหาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาบริโภคเพราะน้ำในภาชนะข้างกายก็ถือเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วฤกษ์งามยามดีก็ขึ้นอยู่กับการกระทำดีการประพฤติสุจริตฉะนั้นสุจริตที่กายวาจาใจจึงทำให้ในเวลาเช้ากลางวัน เย็นเป็นเวลาที่ดีกลับกันคนที่ทำการต่างๆไร้ ซึ่งศีลธรรมก็เปรียบได้กับคนต้องการน้ำมันแต่ไปนำเม็ดทรายมาคั้นเอาน้ำมันก็ไม่สามารถหาได้ธรรมะย่อมทำให้บุคคลทั้งหลายลอยขึ้นพ้นจากความตกต่ำทั้งหลายเปรียบได้กับน้ำมันเมื่อเทลงบนน้ำไม่ว่าจะทำเช่นไรก็จะลอยเหนือน้ำเพราะเหตุนี้พุทธศาสนิกชนคนศึกษาปฏิบัติธรรมผู้นั้นก็จะทำที่พึ่งแก่ตนได้ โดยไม่ต้องพึ่งผู้อื่นจากนั้น ท่านอาจารย์ใหญ่ได้เปลี่ยนให้วันที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสู้เป็นวันสำเร็จการศึกษาของศิษย์ ในสำนักของงอในแต่ละปี จากนั้นท่านอาจารย์ใหญ่ท่านนี้ได้ ส่งบุตรคนเดียวของท่านไปติดตมพระบรมศาสดาให้มาก ให้สดับศึกษาให้มากเพื่อจะได้เข้าใจในหลักธรรมแล้วจะได้นำกลับมาถ่ายทอดที่สำนักเพื่อให้มีคนดีไปปกครองให้มากที่สุดโลกจะได้พบกับสันติสุข และวิชาความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปจะได้ไม่เกิดเป็นภัยในภายหลัง จากนั้นในการสืบสกุลสวามิตร ให้มาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่นั้นเปลี่ยนมาเป็นการเลือกบุคคล ที่ใช้ธรรมะเป็นตัวนำวิชาความรู้มาสืบแทนนอกจากนี้ยังสร้างระเบียบ และคำแนะนำอีกมาก ซึ่งยังมีการใช้งานจนถึงปัจจุบันท่านกล่าวว่าในอดีตการที่ท่านนั้นรอคอยความสำเร็จ ให้พระพุทธองค์ ทรงเป็นพระมหาจักรพรรดินั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดเพราะความสำเร็จ ในทางธรรมนั้นสามารถสร้างคุณประโยชน์ ให้แก่คนหมู่มากนั้นดีกว่าที่จะสำเร็จทางโลกแล้วสำนักจะได้ชื่อเสียงมาแทนนั้นเทียบกันไม่ได้เลย ซึ่งบุตรของอาจารย์ใหญ่ท่านนี้ถือเป็นคนสุดท้าย ที่เป็นการสืบสกุล ทางสายเลือด หลังจากนั้น ใช้วิธีการเลือกคอนอจากคุณธรรมแทนจนมาถึงปัจจุบันจากนั้น ท่านอาจารย์ใหญ่ ก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนนอนหลับหลังจากที่พอพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนก็ทยอยกันไปบ้วนปากและล้างหน้าเมื่อกลับมาที่พักเมื่อคืนก็เห็นสัจจาพร้อมชาวบ้านนำอาหารและน้ำ มาให้ทุกคนวิสารจึงลุกขึ้นถามกับสัจจาว่ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเราพักอยู่ที่แห่งนี้สัจจาตอบว่าสังเกต จากรอยเท้าที่เดินมาทางใต้ของแม่น้ำพาหุ จึงเอ่ยถามบ้างว่าท่านรู้สึกกับท่านอาจารย์ใหญ่อย่างไร จึงต้องนำอาหารและน้ำมาส่งทั้งที่อยู่ห่างไกลจากที่อยู่ของท่านเป็นอันมาก สัจจากล่าวตอบว่าแม้ระยะทางจะไกลกว่านี้ก็ถือว่าใกล้เพราะว่าด้วยบุญคุณ ที่ท่านมีต่อข้าพเจ้านั้นมากมายนักการที่ข้าพเจ้ากระทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อการตอบแทนบุญคุณแต่เป็นการทำให้เกิดความสุขทางใจว่าได้มีโอกาสปรนนิบัติรับใช้ผู้มีคุณธรรมควรแก่การ เคารพกราบไว้หลังจากที่ทุกคนทานอาหารและน้ำจนเรียบร้อยแล้ว ท่านอาจารย์ใหญ่ได้กล่าวขอบคุณสัจจาและชาวบ้านแทนทุกคนแล้วกล่าวต่อว่าจากนี้ไม่ต้องนำอาหารและน้ำมาให้อีกแล้ว เพราะจากนี้พวกเราจะเดินทางไปพักร้อนที่ป่ามะม่วงข้างหน้าช่วงนี้พอจะหามะม่วง และผลไม้อื่นๆ เป็นอาหารได้และตกกลางคืนจะพักแรมที่เชิงเขาใกล้กับป่าไม้คุณทาในที่แห่งนั้น มีกล้วยป่าและมะควิดอนสชาติดีนั้น หาได้ง่ายดายพวกเราจะเดินทางไปทางใต้ เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงอานนทเจดีย์ จึงจะเดินทางวกขึ้นไปทางเหนือมีทางลัดใช้เดินทางวันเดียว ก็จะกลับถึงสำนักได้ สัจจาเสนอที่จะให้กระบอกน้ำและน้ำผึ้งติดตัวไปด้วยแต่ท่านอาจารย์ใหญ่ปฏิเสธ พร้อมบอกกลับว่าตอนนี้เราต้องการฝึกนักเรียนกลุ่มนี้ให้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมือทั้งสองของพวกเขาจะแทนกระบอกน้ำและรสหวานของผลไม้จะแทนน้ำผึ้งโดยที่ทุกคนไม่ต้องหอบหิ้วสิ่งใดเราต้องการให้พวกเขาหัดเดินอย่างเบาสบายสัก 2-3 วันสัจจาไม่อาจขัดเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์ใหญ่ได้จึงถือโอกาสกล่าวลาและพาชาวบ้าน จากไปหลังจากที่แยกกันไปแล้ว ท่านอาจารย์กล่าวชมเชยสัจจาว่าเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในกตัญญูกตเวทิตาธรรมเขามีความสุขถ้าจะได้ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้อาจารย์มีความสุขทั้งที่อาจารย์ไม่ได้ร้องขอ หลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวต่อว่า